สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้น้องแบมจะมาแบ่งปันท่าออกกำลังกายง่ายๆที่บ้าน หุ่นก็ดีได้ ออกกำลังกายไม่ใช้อุปกรณ์นะคะทุกคน แต่ทุกคนอย่าลืมนะคะ สิ่งสำคัญมากๆก็คือ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีในการลีนหุ่น ลีนไขมันสร้างกล้ามเนื้อก็คือการทานโปรตีนนะคะ น้องแบมเป็นคุณแม่ลูกสองมีปัญหาพุงหนา ต้นขาใหญ่สะโพกใหญ่ก้นย้วยไขมันเซลลูไลท์ที่ขาเยอะ วันนี้น้องแบมก็ จะมาแบ่งปันนะคะทุกคน แบ่งปันท่าออกกำลังกายไม่กี่ท่าสำหรับลดหน้าท้อง ใครที่มีปัญหาไขมันสะสม พุงป่อง พุงยื่น พุงย้วย พุงยาน อยากลดหน้าท้องแล้วให้หน้าท้องกระชับเหมือนน้องแบม ทานโปรตีนให้เพียงพอ ทานก่อนออกกำลังกายแล้วก็หลังออกกำลังกายไปค่ะทุกคนไปท่าแรก ท่าแรกก็คือลดพุงแบบเร่งด่วน ลดพุงแบบ เร่งด่วนก็คือท่านี้เลยนะคะ ฝึกหายใจเข้าหายใจออกด้วยนะคะทุกคน ฝึกการหายใจเข้าหายใจออกด้วย หายใจเข้า หายใจ ออก หายใจเข้า ออก หายใจเข้า ออกแบบนี้นะคะทุกคน ทำแค่10ครั้งเราก็ได้หน้าท้องที่แบบลีนกระชับมากๆเลยไป10ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปต่อท่าที่2 ลดหน้าท้องสร้างร่อง 11 ลดรอบเอว ทำ10ครั้งเหมือนเดิม เกร็งหน้าท้องเหมือนเดิมนะคะ ไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ได้2ท่าไปต่อท่าที่3 ท่าที่3ก็เป็นการลดไขมันรอบเอว ลดไขมันรอบเอว เอวเล็กลง เอวเอสนะคะ สำหรับ แม่ๆหลายๆคนอยากเอวเล็กลง อยากลดรอบเอว1นิ้ว2นิ้ว3นิ้ว ทำท่านี้นะคะ เอวของเราก็จะเล็กลง ทำสม่ำเสมอต่อเนื่อง ไปค่ะ เกร็งหน้าท้องแล้วทำ10ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะทุกคนคือสำหรับ 3 ท่าน้องแบมเอามาแบ่งปัน ไม่ใช้อุปกรณ์หุ่นของเราก็ดีได้ 3 ท่านี้ช่วยลดหน้าท้องสร้างร่อง 11 ลดรอบเอว เอวเอสร่อง 11 หน้าท้องลีนกระชับมากๆเลย เพื่อผลลัพธ์ที่ดีทุกคนอย่าลืมทานโปรตีนก่อนออกกำลังกายและก็หลังออกกำลังกายด้วยนะคะ